สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้กับผมนำมีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ มีดหมอหลวงปู่ศุขเล่มนี้เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว สิบสอง นิ้วครึ่ง เฉพาะใบ เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดหมอที่มีลักษณะสวยงามและสมบูรณ์มากๆ และที่สำคัญนะครับ เก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีขึ้นไป เก่าแก่มากๆ เก่าแก่กว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เก่าจนไม้แตกเป็นธรรมชาติเลยนะครับ รัดหวายเดิมๆเก่าๆ นี่นะครับ มีดด้ามไม้ฝักไม้ก็จริงนะครับ แต่ว่าฝักของเขาก็จะมีการถักด้วยหวายอีกทีหนึ่งนะครับ รอบด้ามเลย สวยงามและแปลกตามากๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรอยจานของหลวงปู่ศุขหรือเปล่านะครับ สวยงามมากๆนะครับ หายาก แล้วนี่ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีแหมตรงนี้ ซึ่งรัดด้วยทองเหลืองม้วนนะครับ สวยงามมากๆ เก่าแก่ เก่าเก็บเข้มขลังพุทธคุณดีนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ด้านในลักษณะใบมีดจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอก เลขยัน ตอกอะไรก็ทำได้ลึกนะครับ ตอกลึกตอกชัดเจนทุกอย่าง นี่นะครับ ลักษณะใบมีดของหลวงปู่ศุขก็จะเรียวๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดของด้ามและฝักแล้ว ลักษณะใบมีดจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือพุทธคุณที่ดี แล้วก็การตอกอักขระที่ชัดเจนและลึกนะครับ สวยงามมากๆ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ สวยงามเข้มขลังเก่าแก่และหายากมากๆ สายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ มีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหายากมากๆ นานๆจะมาสักทีนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เก่าแก่เข้มขลัง น่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งนะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบมีดจะเป็นแบบนี้นะครับ เก่าทั้งเล่ม ด้ามจับเป็นด้ามไม้นะครับ แต่ก็มีหวายรัดไว้ให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็เข้มขลังมากๆ หวายเก่าๆเดิมๆนะครับ อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีขึ้นไปได้ อยู่ในสภาพที่สวยและสมบูรณ์มากๆ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาพูดมาคุยกันได้นะครับ มีสวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม หายากมากนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นลายที่ด้ามมีดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นรอยจานของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะครับ ก็ทุกท่านนะครับ ใครชอบก็ทักมาโทรมาหาผมได้นะครับ มีแค่เล่มเดียวเท่านั้นนะครับ สวยงามเข้มขลัง พุทธคุณดีนะครับ รับประกันของแท้แน่นอน แท้ทันยุคแน่นอนนะครับนานๆจะมาสักทีนะครับ ถือว่าเป็นแรไอเทม น่าเก็บ น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง เก่าแก่สวยงามนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นฝักของเขา ฝัก ฝักไม้ด้ามไม้นะครับ ไม้เก่าๆแห้งๆนะครับ เก่าจนไม้มีรอยแตกเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม้แห้งมาก ก็ย่อมต้องมีรอยแตกเป็นธรรมดานะครับ หวายก็เป็นหวายรัดเก่าทั้งด้ามและฝักนะครับ เป็นหวายที่มากับตัวมีดตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ สวยงามมากๆนี่นะครับ รอยแตกของฝักมีดนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เก่าแก่สวยงาม มากล้นด้วยพุทธคุณที่ดีนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดชอบนะครับ แนะนำเล่มนี้ เก่าแก่น่าเก็บน่าสะสม เก็บไว้ ก็จะเป็นสิริมงคลที่ดีในชีวิตนะครับ สวยงามและหายากมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ มีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับทุกท่านครับ สวยงามเก่าแก่เข้มขลังหายากมากๆ ท่านใดสนใจ อย่าลืมโทรมาทักมาคุยมาสอบมาถามกันได้นะครับทุกท่านครับ รับประกันมีดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ตาเปล่านะครับ ขอบคุณครับ